มันต้องเป็นแค่พวกกูเท่านั้นเหรอวะ ที่เป็นคนผิดอ่ะที่เป็นขี้ขโมยอ่ะทำไมวะเพราะกูจนเหรอ พอกูจนกูก็ดูเป็นคนแบบนั้นเหรอวะ
เอ้าถ้าของกูหายกูไม่มีสิทธิ์โวยวายเลยไง
ไอ้หยุดหยุด
แต่ เราออกไปคุยข้างนอกกันดีกว่า
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมาไอ้ปล่อยกูเลยเฮ้ย เฮ้ยนาฬิกากูอยู่ไหนมึงมานี่ไอ้คุณ เฮ้ย
ใจเย็นดิวะ
มึงรู้ไหมนาฬิกากูราคาเท่าไหร่อะแล้วทำไมกูไม่รู้เฮ้ยเราไปอะ
อ๋อ
พี่กูไม่ได้เอาไป
พี่มึงไม่ได้เอาไปเหรอ ก็คนที่เข้าห้องน้ำหลังกูก็มีแต่พวกมึงไงแล้วไม่เป็นใครอะ กูบอกแล้วไงให้เก็บค่าบัตรไม่ได้คัดคนอะ ไม่รู้อะกูจะค้นตัวให้หมดอะรวมถึงมึงด้วยแม็ก
มันต้องเป็นแค่พวกกูเท่านั้นเหรอวะ ที่เป็นคนผิดอ่ะที่เป็นขี้ขโมยอ่ะทำไมวะเพราะกูจนเหรอ พอกูจนกูก็ดูเป็นคนแบบนั้นเหรอวะ
เอ้าถ้าของกูหายกูไม่มีสิทธิ์โวยวายเลยไง
ไอ้หยุดหยุด
ปิดเพลงปิดประตูให้หมดเดี๋ยวกูจะค้นตัวทุกคนเลยค้นให้เหมือนกันทุกคนด้วย
โอ้ยแฟร์นะมึงอย่าให้กูรู้นะมึงเข้าข้างใครอ่ะ
ก็ถ้ามึงจะให้มันแฟร์ก็ต้องค้นตัวมึงด้วยนะไอ้กุล
เชี่ยอะไรมึงวะ
จะได้รู้ไงว่ามึงไม่ได้ใส่ร้ายใคร
ได้แต่อย่าให้กูรู้นะว่านาฬิกาที่มึงใส่อ่ะของกู
มึงกูเกินไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ใครก็ตามที่เป็นคนทำนะกงติดคุกแน่
เฮ้ย เปิดกระเป๋าทุกคนแล้วเทของออกมา จะในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อมึงออกมาให้หมดจะได้จบ
แล้วพวกมึงมีสิทธิ์อะไรมาค้นตัวพวกกูอะ ทำไมพวกกูต้องการมาเป็นคนที่ถูกสงสัยด้วย ทั้งที่ปัญหาแม่งก็มาจากตัวพวกมึงเองทั้งนั้นแหละ
ก็อย่างที่กุลบอกอ่ะไอ้กล้องเว้นบัตรค่าเข้างานให้ใครก็พวกนั้นแหละ ที่แม่งตั้งใจเข้ามาขโมยของอ่ะ
ทนไม่ไหวแล้ว
พอแล้ว นาฬิกามึงนี่มันเท่าไหร่กันวะ มึงอยากได้เงินกูใช่ปะ มึงก็เอาเงินกูไปซื้อดิ
เมย์ เลิกทำแบบนี้สักทีเถอะ เงินเธอมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหานี้ได้หรอก
แล้วเห็นวิธีอื่นปะ หรือจะถอดนาฬิกาตัวเองให้กุลไปดีอะ ทำดิ ชอบเป็นฮีโร่นักไม่ใช่หรอ
ใครกันแน่วะที่เป็นขี้ขโมย
เฮ้ยพอหยุด ถ้าคุยกันตรงนี้ไม่รู้เรื่อง ไปเจอกันที่สอนอกูจะเรียกตำรวจมาจับพวกมึงให้หมดเลยโดนก็โดนด้วยกันให้หมดแม่งนี่แหละ
แล้วเรื่องอะไรของพวกกูต้องมาซวยด้วยวะ
เฮ้ยเจอแล้ว ตกอยู่ข้างถังขยะหลังร้านอะ
เชี่ยทำไมรอเยอะขนาดนี้วะ
ก็ยังดีวะที่ไม่หายอะ
อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำมากูเอามึงตายแน่
เรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่